สวัสดีครับผมบาทหลวงปีศาจนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีบาปแบบไหนผมก็ พร้อมให้อภัยเสมอนะครับผม อ่ะ อาจารย์น่ารักจังเลยเอ้ยขอบคุณนะครับหนูก็น่ารักครับว้าวไม่ใช่ครับผมคุณก็น่ารักผมเป็นบาทหลวงก็น่ารักเหมือนกันครับ <laughs> ขอโทษครับเออ ชอบจังเลยลุกอาจารย์แกะน้อยตั้งใจเรียนนะคะเออเขาผม ไม่ใช่ผมที่ผมเป็นคนสอนครับผม อืม ขอโทษนักเรียน ผมเป็นบาทหลวงครับผมอ่าผมบาทหลวงปีศาจด้วยอ่าครับผมอ่าพกยันบาเบลเข้าห้องสอบเลยครับผ่านโอ้ยสบายครับข้อสอบห้องห้องพี่อ่ะไอ้ห้องห้องอาจารย์สบายนะครับอ๋อพูดได้เหรอนะกะโอเค ได้เลยครับผม <coughs> จะกั้นหายใจจนกว่าพี่เราจะหยุดหล่อ โอ้โห
ครับหยุดหล่อแล้ว หยุดหล่อแล้วครับผมหายใจต่อเถอะครับผมเออ
แล้วเนี่ยมาเซลคำหมั่นไส้อ่ะบีบอ้อม เฮ้ยทำไม้เรียวให้อาจารย์หน่อยเด็กๆไปตัดเอ่อต้นข้างๆโบสถ์มาเร็วทำไม้เรียวให้อาจารย์หน่อยอาจารย์ตีเด็กไม่น่ารักละ ไปแล้วนะครับผม ฝันดีครับอืมพักผ่อนกันเยอะๆนะแม่ <laughs> บ๊ายบายนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเจอกันนะครับผม บ๊ายบายโอยาสุมิ